คุณว่าอะไรจะแกะกล่องมือถือสามรอบไหนๆมันก็เป็นมือถือสามทบนะก็มาแกะกันสามรอบเลยละกันเครื่องนี้เป็นเครื่องที่อุ้มซื้อเองนะคะราคาที่ได้มาก็เหมือนทุกคนรู้แหละก็ประมาณแสนกว่าบาทเพราะฉะนั้นไม่รอช้าแกะกันเลยนะทุกคนเราเริ่มจากการดึงเนี่ยตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวอุ้มจะดึงตรงนี้ออกนะเอาอย่างพร้อมกันหนึ่ง สอง สามไป
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs>
ไม่เป็นไรทุกคนเรามีคัตเตอร์ ทำไมทำให้พี่เสียหน้าขนาดนี้ละเดี๋ยวอามากรีดกันดีกว่าแวบขออนุญาตแกะแบบเป็นเครื่องตัวเองนะไม่ปราณีเท่าไหร่นะคะอุ้มเนี่ยจัดมากับทาง เอ เอส เนาะแต่ละค่ายก็จะมีโปรเนาะแต่ เอ เอส Cellnet อุ้มเป็น Cellnet อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโปรที่ได้ราคามาถือว่าโอเคเลยทีเดียวหน้ากล่อง HUAWEI Mate XT Ultimate Design นะคะเดี๋ยวดึงออกมาเลยฟึบ แวบมาดึงมาเสร็จปุ๊บนะคะจะเจอกับกล่องสีดำชั้นในเราเปิดอีกทีหนึ่งเลย แวบและตัวเครื่องก็อยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้ ฟีลลิ่งมันดีนะสมราคาสมราคานะคะเดี๋ยวเปิดด้านบนออกมา วับอ่าก็จะมีเป็นอุปกรณ์ต่างๆสังเกตดูถ้าใครย้อนไปดูนะคะคลิปที่อุ้มแกะกล่องเครื่องจีนเนี่ยมันจะมีอ่าตัวหูฟังแล้วมันก็จะมีนะคะตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้ในรถอะมาให้ส่วนอันนี้ก็จะมีแต่สายชาร์จมาเออมีช่องว่างด้วยจริงๆเขาแถมมาให้นะคะอยู่ในอีกกล่องนึงเนาะอันนี้ก็จะมีเป็นที่ชาร์จเออเป็นสายชาร์จนะคะแล้วก็กล่องนี้กล่องนี้ก็จะมีเป็นที่จิ้มซิมนะคะแล้วก็น่าจะเป็นเคสป่ะ เคสแหละ อ่าเป็นเคสนะคะซึ่งเคสเขาดีมากอุ้มบอกไปหลายทีแล้วว่าเคสตัวนี้โคตรเจ๋งเลยอุ้มเอาไว้ใช้บนเครื่องนะคะตั้งเนี่ยดูคอนเทนต์นะหมุนนี่นั่นได้ดีมากแล้วก็ด้วยความที่เคสตัวนี้ออกแบบมาสำหรับมือถือที่เป็นพับสามทบจริงๆอ่ะมันก็จะช่วยป้องกันนะคะข้างๆตัวเครื่องเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะขอเก็บก่อนเออนะมีที่จิ้มซิมให้และกล่องกลางคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าไม่มีโอ้ ก็คือถ้าเป็นกล่องจีนอะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งด้านบนก็คืออะไรหูฟังใช่ป่ะข้างล่างก็คือจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้ในรถโอ้ เอาออกกันนี้เลยว่ะ เสียใจนิดหน่อยเสียใจนิดหน่อยมาแกะตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะไปหนึ่งสองสาม แน่นอนจัดสีแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และคุณกำลังจะเป็นคนแรกๆในประเทศไทยคนแรกเลยแหละที่ได้ดูการพับเครื่องนี้ไปพร้อมกับอุ้มนะคะอย่างหนึ่งให้ดูกันก่อนนะคะนี่คือรอยพับนะแบบที่ยังไม่เคยพับเลยประมาณนี้นะคะประมาณนี้เดี๋ยวอุ้มจะทำการพับเนี่ยเป็นครั้งแรกไปพร้อมกันนะคะหนึ่งสองอุ้ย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  เฮ้ย มันฝืดมากมันยังไม่เคยพับอ่ะเออ เอ อ นี่คือการพับครั้งแรกแล้วเรามากางครั้งแรกกันด้วยนะหนึ่งสองสามนี่ใจเต้นเหมือนกันนะคือถึงจะเล่นมาหลายรอบหลายเดือนมากแล้วแหละแต่ว่าพอมันเป็นเครื่องตัวเองนะคะก็ทำให้ใจเนี่ยเต้นกว่าเดิมนะเดี๋ยวเปิดเครื่องไว้เลยทีนี้เนี่ยเราแกะกันมาหลายรอบแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อุ้มยังไม่เคยเล่าให้ทุกคนฟังเลยก็คือตัวนี้มันลง Play Store ยังไงนะที่ผ่านมาก็จะเล่าข้ามๆไปมันมีหลายเรื่องต้องคุยใช่ไหมคะเดี๋ยวอุ้มจะมา set up เครื่องแล้วก็มาแนะนำการลง Play Store ซึ่งวิธีนี้คุณสามารถใช้งานกับมือถือ Huawei ได้ทุกๆรุ่นเลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวพับได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามทบแบบนี้นะคุณจะใช้กับตัว Mate เอ็กซ์ หก ก็ได้คุณจะใช้กับมือถือ Huawei ที่ออกมานะตอนนี้คุณจะไปซื้อเครื่องจีนแล้วนำมาใช้ก็ได้เออก่อนที่เดี๋ยวจะเรามารีวิวตัว Pura X นะคะที่เป็นเปิดอัตราส่วน สิบหกต่อสิบ กันใช่ป่ะขอบอกนี้นิดนึงค่ะอ่า Harmony โอ เอส นะมันจะถูกแบ่งนะคะออกมาเป็นอ่าสองส่วนก็คือส่วนแรกที่เราใช้งานกันก็คือเหมือนตัวเนี้ยอยู่ที่ สี่จุดสาม นะคะตัวนี้จะสามารถที่จะลง Google ตามวิธีที่อุ้มเนี่ยกำลังจะเล่าให้ฟังได้แต่ว่าถ้าตั้งแต่ตัว Pura X เป็นต้นไปค่ะพอมันเป็น Harmony โอ เอส เวอร์ชันห้า ปุ๊บตัวนี้มันจะเรียกว่าเป็น Harmony โอ เอส Next นะคะซึ่งแน่นอนมันจะมาพร้อมกับ Pure Harmony ซึ่งวิธีการมันจะลงไหมลงได้ไหมมันก็ยังลงได้แต่ว่ามันจะยากกว่าวิธีนี้นะคะอันนี้เราสามารถใช้ Google เราได้เลยเดี๋ยวขอเซตนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไงขั้นตอนแรกนะคะให้เราเนี่ยเริ่มจากการเข้าไปที่ Huawei App Gallery ก่อนค่ะสิ่งที่เราจะค้นหาเนี่ยมีชื่อว่า MicroG นะคะอ่ะกดเลย M I C R O G อันนี้คือ MicroG MicroG นะคะจะมีขึ้นมา MicroG Service ตรงนี้ใช่ป่ะเรากด install ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เลือกคำว่า install อ่า install เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะอันนี้ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งแล้วจริงๆ MicroG มันจะมีสองส่วนนะคะคือ MicroG ที่เป็น Service กับ MicroG ที่เป็น Companion ค่ะอันดับต่อมานะคะอันดับที่สองที่ผมจะให้ทุกคนทำก็คือให้ทุกคนหาคำว่า Gboard G B O A R D นะคะนี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้ Gboard หน้าตาแบบนี้ก็คือ Google นะคะคีย์บอร์ดนั่นเอง install ก่อนทำไมต้องถึงบอกให้ทำรู้ป่ะเวลาที่เราเนี่ยใช้คีย์บอร์ดของอที่ Huawei ให้มาเนี่ยอาจจะใช้งานยากนะคะอุ้มจะกด Open ตรงนี้เลยตรงนี้นะคะอุ้มจะเลือก Enable in Setting ค่ะเสร็จปุ๊บค่ะให้เราเลือกเนี่ยที่ Gboard นะคะกดเปิดกดโอเคแล้วก็ทีนี้ค่ะอุ้มจะปิดนะไอ้สองอันบนนี้ปิดไปเลยไม่ต้องใช้หรอกใช้ Gboard อันเดียวพอแล้วนะคะตอนนี้ step ที่สองเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราสไลด์ไป step ที่สามเลยเราเลือกที่คำว่า additional นะคะ language ค่ะแล้วก็กดบวกคีย์บอร์ดตรงนี้แล้วก็เลือกนะคะภาษาไทยเลยเลือกภาษาไทยเสร็จปุ๊บนะคะอุ้มก็กด done ค่ะแวบแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีคีย์บอร์ดเนี่ยสำหรับใช้งานแล้วนะคะเราจะกลับมานะกลับมานะคะที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งเว็บเราจะกลับมานะคะที่ Huawei App Gallery อีกทีหนึ่งทีนี้ค่ะเราจะทำการค้นหานะคะสิ่งที่ชื่อว่า Gbox ค่ะ G B O X นะคะ Gbox ค่ะค้นหาได้เลยแล้วก็จะทำการ install ไว้ตรงนี้เว็บอ่า Install เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาดูว่าเป็นยังไง โอเค กด Open เลย กด Open นะคะ ตรงนี้เลือก Agree ค่ะ นี่มาแล้ว Google Play Store สิ่งที่จะให้ทุกคนทำนะคะ คืออุ้มจะให้กดค้างไว้ที่ตรง Google Play Store แล้วเลือกที่คำว่า Create Shortcut ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมี Google Play Store เนี่ยอยู่ที่หน้า Home แบบนี้ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ เสร็จตรงนี้ปุ๊บ อันนี้คือการเตรียมความพร้อมนะคะ ลำดับต่อมาอุ้มอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Setting อ่ะ กดไปที่ Setting นะคะ แล้วทีนี้เราจะเลื่อนมาหานะคะ ตรงคำว่า User and Account ค่ะ ตรงนี้เราสามารถกดนะคะ เลือก Add Account ได้เลยนะ แล้วตรงนี้เราก็เลือกนะคะเป็น Google อ่า แล้วตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมานะคะ เป็น MicroG เนี่ยที่เราทำการเตรียมไว้ เราก็ทำการ sign in ค่ะ sign in ก็ใช้ Account ของเราได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมเอามือถือเครื่องเก่าของเรามาวางไว้ใกล้ เราเนี่ยจะได้กดนะคะ accept ได้เนาะ อันนี้คือขั้นตอนแรกก่อน ทีนี้ค่ะ พอเราทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันจะขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ถือว่าพร้อมแล้วนะคะ step ต่อมาค่ะ ให้เราเลื่อนมาที่ Google Play Store ที่เราเลือกมาไว้บน shortcut นะคะ แล้วเราก็จิ้มเข้าไป แล้วเราก็เลือกที่คำว่า sign in ค่ะ เราจะทำการ sign in เนี่ยอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตรงตำแหน่งนี้ หลังจากล็อกอินแล้วนะคะ มันก็จะขึ้น Account เรามาตรงนี้ค่ะ ที่อุ้มให้ทำสอง step เนี่ย เพราะว่าเราอยากให้ Account ของเรานะคะ ตัว Google ของเราเนี่ย Gmail มันอยู่ในเครื่องจริงๆนะคะ ไม่ว่าเราจะเข้าไปที่ตำแหน่งไหน มันก็จะสามารถดึงข้อมูลมาได้รวมไปถึงนะการเล่นพวกเกมต่างๆนะคะ มันก็จะสามารถดึงข้อมูลเนี่ยจากตัวอีเมลของเรามาได้ ซึ่งจะง่ายมากๆ ทีนี้เราจะลงแอปพลิเคชันอะไรก็ลงไปเลยนะคะ อุ้มจะลงเป็น ไลน์ อ่ะ อุ้มก็กด ไลน์ นะคะ ค้นหา แล้วก็ทำการ install นะคะ เลือกเข้า ไลน์ กด install ตรงนี้ได้เลย อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะคะ หลังจากที่อุ้มกดคำว่าดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บค่ะ เขาใช้วิธีไหน อ่ะ เอาเบื้องต้นก่อนเนาะ ด้วยความที่ตัว หัวเว่ยนะคะ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเรื่องของ จี เอ็ม เอส หรือว่า Google Mobile Service นะคะ เอ่อ วิธีการที่อุ้มเล่าให้ฟังตรงนี้มันเป็นการพลิกแพลงทำให้เราเนี่ยยังสามารถลงแอป Google ได้ ทีนี้เวลาที่เราลงนะคะ พอมันขึ้นมาแบบนี้อุ้มก็กดนะคะ Don't ask และก็กด allow ไปค่ะ ตอนนี้เราจะลงผ่าน Gbox นึกภาพออกไหมปกติเนี่ยเวลาที่เครื่องอื่นนะคะ ที่มันมี จี เอ็ม เอส เนี่ยมันก็สามารถลงผ่าน Play Store ได้เลยใช่ปะแต่ว่าสำหรับเครื่องที่ไม่มีนะคะ มันจะต้องดาวน์โหลดผ่าน Play Store นั่นแหละ แต่ว่าวิธีการลงมันจะให้ Gbox ตัวนี้ช่วยนะคะ ทีนี้ก็กดที่ install ค่ะ Gbox ก็จะทำการช่วย install เนี่ยแอปที่อยู่ใน Play Store นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Netflix เป็นอะไรทุกอย่าง เสร็จปุ๊บเรากด Open ค่ะ พอมาทำการ install เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเนี่ยได้ใช้งานในรูปแบบนี้เลย ตอนนี้เป็นแบบไหนอ่าตอนนี้เป็นแบบเอ่อสามารถล็อกอินได้แบบ main device แล้วก็ sub device แล้วนะคะ ซึ่งดีมากสำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะใช้เครื่องนี้นะคะ เป็นแท็บเล็ตนะมากกว่ามือถือนั่นเองค่ะ นอกจากนี้อุ้มอยากจะสอนอะไรนิดนึงละกันอุ้มอยากจะแนะนำอันนี้นะคะ ที่ตัวคีย์บอร์ดเมื่อกี้อุ้มสอนเนี่ยให้ดาวน์โหลดนะคะ ตัวที่เป็น Gboard มาแล้วใช่ไหมทีนี้เนี่ยเวลาที่มันเป็นจอใหญ่แบบนี้นะคะ บางทีเราอาจจะถนัดเนี่ยพิมพ์แบบนี้ก็ได้ หรือบางทีเนี่ยถ้าเราถือนะคะ สังเกตดูว่าคีย์บอร์ดแบบเต็มๆแบบเนี้ย เราจะเอื้อมมาไม่ถึงใช่ไหมสิ่งที่จะให้ทำก็คือสมมุติเนี่ยว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเราเนี่ยจะกดนะคะที่ตรงนี้อันกลางที่มันเหมือนหน้าตามันคีย์บอร์ดแยกกันปุ๊บพอจิ้มปุ๊บนะคะคีย์บอร์ดจะทำการถูกแยกสองฝั่งทำให้เราเนี่ยพิมพ์ง่ายมากขึ้นเยอะมากๆนะคะอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะในการใช้งานกับเจ้าตัวนี้แต่ว่าถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยแนวตั้งก็แนะนำว่าเอาชิดกันนะคะหรือว่าจะเอาห่างกันก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของเรานะคะอันนี้ก็เป็นวิธีเบื้องต้นกับการใช้ชีวิตกับตัวหัวเว่ยนะคะที่เป็นมือถือสามทบแบบนี้นั่นเองงั้นขออีกหนึ่งทริคสั้นๆแล้วกันนะคะเผื่อใครจะเอาไปใช้งานกันค่ะคนที่ใช้มือถือจอพับได้เนี่ยจะชอบอย่างนึงก็คืออยากเห็นตัวเองในกล้องในจอใช่ไหมอ่าวิธีการนะคะตัวนี้พับเข้ามาหนึ่งทบก่อนนะคะพอเราพับเข้ามาหนึ่งทบปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราจะมีหนึ่งจอแล้วแล้วตรงนี้นะคะก็จะเหมือนเป็นหนึ่งจออุ้มเข้ามาที่โหมดกล้องค่ะโหมดกล้องตัวนี้อุ้มกด enable ไปได้หมดเลยนะอ่าไปนะคะแล้วก็มันจะมีอยู่สองเทคนิคด้วยกันค่ะถ้าเราต้องการนะคะให้ฝั่งแฟนเรานะเห็นเหมือนกันก็คือกดเนี่ยที่อันบนตรงนี้นะคะด้านนี้ก็จะเห็นใช่ป่ะแล้วก็ที่หน้าจอตรงนี้ก็จะเห็นด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นได้ทั้งสองฝั่งอีกเทคนิคนึงนะคะก็คืออุ้มกดนี้ก่อนนะพอมันมีสองอันนี้นะคะเมื่อกี้เห็นเป็นหน้าจอพรีวิวแล้วทีนี้ถ้าอยากจะสลับเนี่ยไปถ่ายไปควบคุมที่หน้าจอด้านหน้าเลยเราก็จิ้มนะคะที่อันนี้ปึ้งหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นดำๆไปใช่ไหมคะให้เราฟลิปมานะเราจะเจอว่าเราสามารถจะควบคุมทุกอย่างได้ผ่านหน้าจอนี้นะคะซึ่งก็ง่ายขึ้นนะในการถ่ายลงถ่ายรูปนะคะให้เราเนี่ยได้แบบเซลฟี่กันนะคะด้วยกล้องหลังแบบนี้ก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองจริงๆยังมีเทคนิคอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะอุ้มเนี่ยเคยสอนไปแล้วนะในคลิปนะก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวอุ้มเนี่ยแนบลิงก์ไว้ให้นะคะก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือว่า information เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับตัวมือถือสามทบตัวนี้แล้วก็แน่นอนค่ะว่านี่คือมือถือสามทบที่ดีที่สุดในโลกนะตอนนี้เพราะยังไม่มีใครทำออกมา <laughs> แล้วก็ต้องยอมรับว่าปีนี้หัวเว่ยมาแรงมากไม่มี Google ก็แทบจะไม่เป็นไรแล้วอะเพราะว่าเราใช้งานทุกอย่างได้นะคะเออเมื่อกี้อุ้มบอกผิดไปนิดนึงค่ะก็คือตัวที่เข้าไทยเนี่ยมันจะใช้เป็นเอ่อ อี เอ็ม ยู ไอ นะคะเวอร์ชัน สิบสี่จุดสอง เนาะ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสี่จุดสอง สำหรับตัวที่เข้าไทยตัวนี้นะคะความจุเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะคะจะอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์ถ้าถามว่าคุ้มไหมสำหรับคนที่บ้านวัตกรรมคนที่รู้สึกว่าอยากจะมีความแตกต่างนะคะแล้วก็จริงๆเป็น experience ที่แบบโคตรดีมากๆอ่ะเอาจริงๆพูดตรงๆเลยนะนี่เป็นมือถือที่ทำให้อุ้มอ่ะรู้สึกว่าวงการนี้มันยังมี room ในการไปต่อได้นะคะอันนี้อุ้มพูดตั้งแต่ห้าเดือนที่แล้วสำหรับตอนที่อุ้มแกะกล่องเครื่องจีนออกมาและตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะอ่ะรอลุ้นกันต่อไปละกันว่าหลังจากที่หัวเว่ยคลอดตัวนี้มาค่ายอื่นจะ action ยังไงบ้างข่าวมาแล้วเนาะซัมซุงน่าจะมีแน่นอน Honor ก็น่าสนใจนะคะก็น่ารออยู่ว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ว่าตัวหน้าคุณจะเจอกับหัวเว่ย Pura X สีแดงซึ่งอืมฉันเอาอีกแล้วตอนแรกอยากได้สีขาวตอนแรกจะเอาสีขาวใช่ไหมไม่ได้อยากได้หรอกเพราะว่ามันถูกตอนนี้ก็ไปเอาสีแดงนะคะตัวแพงมาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe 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 กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์บอกอุ้มแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมให้ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ